นิทานเรื่องเจ้าชายกบ เล่าโดยกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ พระราชวังอันโอ่อ่า มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ผู้เลอโฉมและก็เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม แต่ว่าเธอกลับมีนิสัยเอาแต่ใจอยู่ไม่น้อย ที่กลางป่าใหญ่มีบ่อน้ำใสสะอาดซ่อนอยู่ ท่ามกลางร่มเงาของไม้ใหญ่ บ่อแห่งนี้คือที่ที่เจ้าหญิงมักจะหลีกหนีความวุ่นวายในวังไปนั่งเล่นเพียงลำพัง เธอชอบโยนลูกบอลทองคำของเธอขึ้นสูง แล้วก็รับกลับมา มันเป็นของเล่นที่เธอรักที่สุด เพราะมันเปล่งประกายราวกับแสงอาทิตย์ แต่แล้ววันหนึ่งเพียงชั่วพริบตาเดียว เจ้าหญิงก็พลาดทำลูกบอลทองคำกลิ้งหลุดมือตกลงไปในบ่อน้ำลึกมากจนมองไม่เห็นก้นบ่อ เจ้าหญิงตกใจสุดขีด เธอนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่ำไห้จนเสียงสะท้อนก้องดังไปทั่วป่า ทันใดนั้น เสียงแปลกๆก็ดังขึ้น เหตุใดเจ้าถึงร้องไห้เสียงดังเช่นนี้ เจ้าหญิง เจ้าหญิงสะดุ้งแล้วหันไปมอง เห็นกบตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ กบพูดได้ ตากลมโตของมันจ้องมาอย่างสงบนิ่ง เจ้าหญิงรีบตอบทั้งน้ำตา เจ้ากบ ลูกบอลทองคำของข้า มันตกลงไปในน้ำลึก ข้าไม่มีวันได้มันคืนมาอีกแล้ว กบพยักหน้าก่อนกล่าวด้วยเสียงทุ้มแผ่ว ข้าจะช่วยเจ้าเอาลูกบอลขึ้นมาให้ แต่เจ้าต้องให้สัญญากับข้าซะก่อน เจ้าหญิงใจเต้นแรงรีบพยักหน้า ได้สิ ได้เลย เจ้าต้องการอะไร ข้ามีเสื้อผ้า มีเพชรพลอย มีอัญมณีมากมาย เจ้าอยากได้อะไรข้าจะให้เจ้าหมดเลย แต่เจ้ากบส่ายหัว ไม่เอา ข้าไม่ได้ต้องการทองคำหรืออัญมณี สิ่งที่ข้าต้องการก็คือ ขอให้เจ้ารับข้าเป็นเพื่อน ให้ข้าได้นั่งร่วมโต๊ะกินข้าวเคียงคู่กับเจ้า ได้ดื่มจากถ้วยเดียวกัน และได้นอนบนหมอนนุ่มๆ ข้างกายของเจ้า เจ้าหญิงถึงกับเบิกตากว้าง เธอขยะแขยงกับความคิดที่จะให้กบตะกายขึ้นมานอนใกล้ๆเธอ แต่ในใจก็คิดว่า เป็นแค่กบตัวเล็กๆคงไม่มีวันตามข้าเข้าวังได้หรอก ดังนั้นเจ้าหญิงจึงรีบตอบ ได้ข้าตกลงข้าสัญญา เจ้ากบได้ยินดังนั้นก็รีบดำดิ่งลงไปใต้บ่อน้ำไม่นานมันก็นำลูกบอลทองคำขึ้นมาจากน้ำเจ้าหญิงดีใจสุดขีดเธอคว้าลูกบอลมากอดเอาไว้แน่นแต่ทันทีที่ได้ของรักคืนเธอก็รีบวิ่งกลับวังโดยไม่แม้แต่จะหันไปมองกบที่ส่งเสียงร้องเรียกตามหลัง คืนนั้นระหว่างที่เจ้าหญิงนั่งทานอาหารค่ำกับพระราชาและพระราชินี เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากนอกห้องโถง เจ้ากบตัวเดิมกระโดดเข้ามาพร้อมกับเสียงร้อง อบอบ อบอบ เจ้าหญิงเจ้าให้คำสัญญากับข้าไว้ ว่าจะให้ข้าเป็นเพื่อน ร่วมกินร่วมนอนเคียงกับเจ้า เจ้าหญิงหน้าถอดสีรีบผลักเก้าอี้หนีแต่พระราชาผู้เป็นบิดากลับขมวดคิ้ว ลูกพ่อ ผู้สูงศักดิ์ย่อมต้องรักษาคำสัญญา ไม่ว่าคู่สัญญา จะเป็นใครก็ตาม เมื่อถูกกดดันจากบิดาเจ้าหญิงจึงต้องยอมให้กบขึ้นมานั่งบนโต๊ะแล้วแบ่งอาหารกับมัน เธอรู้สึกทั้งรังเกียจ และก็ขยะแขยง แต่ก็ไม่กล้าฝ่าฝืน และเมื่อถึงเวลาเข้านอน กบก็เอ่ยขึ้นอีก เจ้าหญิง ข้าขอนอนบนหมอนนุ่มๆเคียงข้างเจ้า ตามที่เจ้าได้ให้คำมั่นไว้กับข้า เจ้าหญิงน้ำตาคลอรู้สึกว่านี่มันเกินกว่าที่เธอจะทนได้ แต่ด้วยคำสั่งของพระราชาเธอจึงจำใจยกกบขึ้นมาวางไว้บนหมอนข้างๆ เจ้ากบเอ่ยเบาๆ เจ้าหญิง ข้าหนาวเหลือเกิน ขอให้เจ้ากอดข้าไว้ด้วยเถิด คราวนี้เจ้าหญิงโกรธจนตัวสั่นเธอทั้งรังเกียจทั้งโมโหจนทนไม่ไหว เธอจึงคว้ากบตัวนั้นแล้วก็ขว้างไปที่ผนังห้องสุดแรงเสียงดังปึ้ง เจ้ากบตัวกระแทกผนังตกลงบนพื้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ร่างกายของกบค่อยๆแปรเปลี่ยนกลายเป็นเจ้าชายหนุ่มรูปงามในชุดเจ้าชายสง่างาม สายตาอ่อนโยนเปล่งประกายอยู่ภายใต้แสงจันทร์เจ้าหญิงตกตะลึง เจ้าชายคุกเข่าลงตรงหน้าเธอแล้วเอ่ยเสียงนุ่ม เจ้าหญิงผู้เลอโฉมแท้จริงแล้วข้าคือเจ้าชายจากแคว้นหนึ่ง ข้าถูกแม่มดใจร้ายสาปให้กลายเป็นกบ จนกว่าจะมีเจ้าหญิงที่กล้าอยู่เคียงข้างและยอมรักษาสัญญาที่ให้ไว้ ข้าจึงจะพ้นคำสาป น้ำตาแห่งความดีใจเอ่อคลอในดวงตาของเจ้าหญิง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางครั้งคำสัญญาและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ชอบ อาจนำพาสิ่งล้ำค่าเกินกว่าที่คิดไว้ ไม่นานเจ้าชายกบที่บัดนี้ได้คืนร่างเป็นมนุษย์ ก็ได้พาเจ้าหญิงเดินทางไปยังอาณาจักรของตนเอง และทั้งสองก็ครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน และนี่คือเรื่องราวของเจ้าชายกบ นิทานที่สอนให้เรารู้ว่า การรักษาสัญญาและการมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะพาเราได้ไปพบเจอกับสิ่งล้ำค่าที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในนิทานครั้งหน้า จากกาลละครั้งหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะ